Así que dale pum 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 pum, le vuelvo a mi sazón, son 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 son. Yo empiezo con mi bom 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 bom. Pero tu col, vete, dame el go. Si tú me llamas, nos vamos pa' tu casa.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bigbike Story นะครับวันนี้จะพามาดู บักงูเขียวนะครับ ZX ยี่สิบห้า อาร์ นะครับยาง Dunlop Sport Max Alpha สิบสี่ ทั้งสองคันนะครับตัวนี้จะเป็น Dunlop Sport Max Alpha สิบสี่ หนึ่งร้อยหกสิบทับหกสิบ นะครับ Dunlop Sport Max Alpha สิบสี่ หนึ่งร้อยแปดสิบทับห้าสิบห้า นะครับ เป็นยางสองไซส์สองขนาดนะครับฝั่งนี้จะเป็นล้อ แซด เก้าร้อย นะครับฝั่งนี้ล้อเดิมนะครับล้อเดิม ZX ยี่สิบห้า อาร์ ขนาด สี่จุดห้า นิ้วนะครับเท่านินจาของว่าศูนย์สามารถใส่ล้อใส่ยางได้สูงสุดหนึ่งร้อยหกสิบนะครับใส่ได้โดยไม่ต้องเปลี่ยนแม็กนะครับเพื่อนๆก็มีคำถาม เอฟ ซี มากมายนะครับว่าสามารถใส่ได้ไหมใส่ได้สูงสุดเท่าไหร่นี่นะครับคือคำตอบ นะครับใส่ได้สูงสุดหนึ่งร้อยหกสิบนะครับสำหรับแม็กเดิม ZX ยี่สิบห้า อาร์ นะครับให้ดูมิติสำหรับ ยางนะครับ ยี่ห้อเดียวกันนะครับแต่สองขนาดนะครับ มองดูด้วยตาเปล่าแทบจะไม่มีความแตกต่างนะครับเพื่อนๆก็ ใกล้เคียงกันมากนะครับ แต่หนึ่งร้อยแปดสิบก็จะอวบกว่านิดนึงนะฮะ
แม็กเก่าบ่
ดูอวบขึ้นนะฮะ
แม่น ถามเจ้าของมันสิ ไอ้แม็กเก่ามันเท่าไหร่ก็ แม็ก แม็ก
ให้ดูหลายๆมุมนะครับเพื่อน ด้านหน้าก็จะเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบทับเจ็ดสิบเหมือนกันนะครับ ด้านหน้าเท่ากันเลย หน้าด้านเอ้ยด้านหน้านะฮะ <laughs> นี่นะครับอารมณ์การแปลงล้อนะครับถ้าแปลงล้อโตนะครับก็ จะแตกต่างกันประมาณนี้ถ้าใครสนใจก็ ใส่แต่ยางก็ได้นะครับอัพยางหนึ่งร้อยหกสิบก็ดูอวบดูเต็มเหมือนกันนะครับดูหล่อนะฮะ รถก็จะสูงขึ้นนิดนึงนะฮะเวลาตั้งขาตั้งรถก็จะเอียงมากขึ้นนะฮะ เห็นไหมว่าองศาหนึ่งร้อยแปดสิบนะเอียงมากกว่ารถคันนี้ใส่ท่อเดียวกันเลยนะครับ ท่ออาคาโปวิดนะครับ ปลายดาบคันนี้ตัดแคทคันนั้นไม่ตัดแคทนะครับโอเคครับเพื่อนๆหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ช่อง Bigbike Story ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมเคโต้ขอลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ